ดูซอมบี้มันมาหาดิ คือมันเป็นคลิปผมกำลังตัดต่อคลิปลง YouTube ใช่ไหม แล้วมันมีเสียงลูกเขาอะร้องในโทรศัพท์แล้วเขางงตาตื่นเนี่ยเขาวิ่งมาผมเนี่ย แล้วเขาก็ทำตาล็อกแรกล็อกแรกเนี่ยค้นหาว่าผมเอาลูกเขามาซ่อน แหมเธอไม่นับดูมันมี7ตัวหรือเปล่า เนี่ยเวลาผมจะทำคลิปผมจะมานั่งอยู่กับนางไม่ได้เนี่ยได้ยินเสียงเบบีร้อง <laughs> นางมาตลอดเลย ทุกคน มาวินมันนั่งสังกตายอยู่ตรงรั้ว เห็นไหม ผมเพิ่งเห็นมัน แหม มันนั่งรอเนี่ย ผมก็ทำใจไม่ได้ผมก็ต้องออกไปเนี่ย แต่ผมมาทางนี้ ซอมบี้ มาวินมันมา มาวินมันมาทำอะไรไม่รู้หน้าบ้าน เดี๋ยวพ่อไปหามันก่อนนะ เดี๋ยวพ่อมา ดูมาวินดิ นอนสังกตายอยู่หน้าบ้านอ่ะ แหม แต่ผมเอาอาหารมาให้ แหมพวกมึงเนี่ย แหมกูจะทำงานไม่ได้ทำเลยเนี่ย เดี๋ยวคนโน้นมา เดี๋ยวคนนี้มาเลยนะ ดู คุณมาวิน คุณมาหาใคร คุณมาหาใคร มาทำไม มาทำไม มาหาใคร มาหาใครจ๊ะ <laughs> บอกพ่อเปิดประตูเร็วๆหน่อย ผมขอเข้าไปบ้านพ่อหน่อยได้ไหม ร้อนข้างนอกร้อนมาก เดี๋ยวดิ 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 มาทักกันก่อน มาทักกันก่อน ทักกันก่อนนะ เป็นไงอ่ะ ไปไหนมาเนี่ย โอ้โหพ่อผมมาจากบ้าน ร้อนมากเลย เหรอ โอ้โห ลิ้นห้อยเลยเหรอ มาวิน เข้ามา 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 ผมไม่อยากให้มาวินมันเข้าลึก มันยังมีหมับป่ะ อ่ะ นี่กูเตรียมไว้ให้มึงเลยนะเนี่ยมาวิน โอ้ จริงเหรอพ่อ อ่ะ จริงๆเป็น ทุกคน พอดีซอมบี้มันจะออกมาฉี่ผมก็เลยต้องเปิดแล้วมาวินอยู่ด้วยไง ผมจำต้องเปิดนะ ทุกคนเห็นไหม เมื่อกี้ผมไม่ได้ถ่าย ซอมบี้อะไล่หวดเลยอะ แต่ก็ไม่ได้กัดนะ ไล่แบบหน้าดุอะ ไล่หน้าดุมากเลยอะ นะ คือแล้วมาวินมันไม่เคยเห็นซอมบี้แบบหน้าดุไง มันก็ทำหน้าแง่ๆอะ นะ แล้วซอมบี้ตามเขาไปทำไม เอ้า ตามเขาไปทำไมเนี่ยซอมบี้ ฮะ เธอตามไปเขาไหม นะ มันตามไปคุยอะไรกันแน่เลย แน่ แน่ มันตามไปคุยกันน่ะ มันต้อง ไปต่อว่ามาวินแน่เลย มึงมาทำไร เนี่ยมันคุยกันนะทุกคน มันเอาเรื่องนั้นนะซอมบี้ นะ เอาไอ้มาวินฉี่ไปโดนซอมบี้มันนะ เอา ไอ้ซอมบี้ตามมาวินไปบ้านมาวินน่ะ อะไรเนี่ย งง ไม่ได้ออกมาหรอกพอดีผมเห็นมันไม่กินนมแพะใช่ปะมันกินน้อยเดียวผมก็จะยกมาให้มาวินแต่มันไม่รู้ว่ามาวินอยู่ข้างนอกไง ผมยกมาพอดีมันจะปวดฉี่ด้วยออกมาไม่เห็นมาวินกินอ่ะ โหนางวิ่งเข้ามาทำหน้าดุใหญ่เลยอ่ะ งงเลย แล้วงงแล้วหน้าดุแล้วทำไมเดินตามมาวินไปบ้านโน้นวะ บ้านมาวินนะ อะไรของมันเนี่ย ผมงงกับพวกมันเลยมันมีเรื่องอะไรกันวะ อะไร ไม่เห็นแล้วมันอยู่ฝั่งโน้นทุกคน เห็นมัน ซอมบี้มันตามไปอะ ผมเรียกซอมบี้อยู่แต่นางรอรถผ่านก่อน มีรถมาหลายคัน ซอมบี้เธอต้องระวังรถมึงนะเนี่ย คือเราห้ามเธอไม่ได้ไงทุกคน เราจะมาแบบกักมันไม่ได้ มันก็บอกอยู่มันบอกว่ามันเมื่อย เห็นไหม เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เออยังไงอะหนูตามมาวินไปทำอะไรอะ พ่องงอะ พ่องง พ่อเอาข้าวมาให้มันอะ พ่อเอาข้าวมาให้มันอะ ไม่ก็เห็นหนูไม่กินไงเดี๋ยวพ่อจะเอาอันใหม่ให้หนูไง แล้วหนูไปคุยอะไรกัน ยังไงเนี่ย ดมใหญ่เลยนะ ไอ้มาวินมันก็เหลือเกินนะกินแล้วบางทีมันก็ไปจะฉี่หน้าบ้าน ยังไงซอมบี้ พ่อว่าขึ้นบ้านเดี๋ยวปะ ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้าน มันไม่มาแล้วล่ะ หนูไปพูดอะไรกับมัน พูดอะไรมาวินอ่ะเข้าบ้าน ไปพูดอะไรกับมาวิน เร็ว ฉันเข้าก่อนเธอไม่เข้าใช่ไหม เธอไม่เข้าใช่ไหม เข้าปะ ดูลูกเธอดิ ลูกเธอกระจัดกระจายเลยเนี่ยเห็นไหม เร็วๆนาง แม็กซิมอะไรไม่รู้ เป็นอะไร เป็นอะไรสอดส่อง อ๋อฉันอยู่กับพญามาลูกเธอดีกว่า แหมลีลา action เดี๋ยว มาเดี๋ยวก่อนมาทำยังไงก่อนมานั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลงนะ ทุกคนพอดีผม อังกอร์พอดี มันไปข้างนอกมาไงแต่ตอนเนี้ย นางเริ่มจะเข้าใจแล้วว่า เวลาออกไปข้างนอกอ่ะคือผมต้องมาเช็ดเท้าให้นางก่อนนางเข้าที่นอน ตอนแรกๆนางไม่เข้าใจนางมาพุ่งไปที่นอนเลย เห็นไหมลูกเวลามันสะอาดแล้วมันจะไม่เปื้อนที่นอนนะไม่งั้นหนูไปเหยียบ ไอ้ทรายเหยียบอะไรมันก็เปื้อนหมดดิเห็นไหม ดีมากๆนะ แล้วเมื่อกี้พ่อก็เห็นหนูอ่ะ ไม่กินพ่อก็เอาไปให้มาวิน มันเสียดายไงอาหารกระป๋องอ่ะที่ FC มาให้หนูหนูกินไปนิดเดียวใช่ไหมหนูยังไม่หิวใช่ป่ะ พ่อเห็นมาวินมาพ่อก็เลยไปให้มันก่อนแล้ว มันแบ่งปันนะลูก มันก็กินของเหลือหนูอยู่ดีแหละแล้วหนูเห็นหนูวิ่งไปหามันแล้วหนูไปอะไรพ่อเห็นวิ่งไปยันบ้านมันอ่ะคืออะไรมีไปคุยอะไรกับมัน อ้าวป้าหนูแค่ ไปถามมันบอกว่ามึงอย่าเพิ่งมาได้ไหมช่วงนี้ โหยลูกมันไม่มีอะไรกินพ่อมันไม่ให้ข้าวกินหรอกเพราะว่า มันก็มาขอข้าวว่ากินเหมือนเดิมพ่อมีอาหารเม็ดตั้งเยอะพ่อซื้อมา แล้วก็สั่งลาซาด้ามาตั้งเยอะนี่ไม่ได้ถุงใหญ่ๆพ่อยังไม่ได้แกะเลยนะ ลูกเธอร้องแล้ว นี่มาเวลร้องแล้วไปกลับไปหามาเวลพ่อเช็ดเลยเนี่ยไป หามาเวล ทุกคนมันน่ารักไหมทุกคนดูดิ ทุกคน โอเค พ่อพาไปตากก่อน หนูเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร ดูทุกคนมาเวล ซอมบี้ ซอมบี้ ลูกเธอหิวนมนะมานี่ นะ นั่งมองคุณตา เล่นกับหลาน มาเวลหนูเป็นไรโอ้โหมาเวลโอ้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 โทษทีโทษทีโทษทีมาเวล ซอมบี้เธอช่วยกันหน่อยดิเธอมันหิวนมอ่ะเธอก็นั่ง action อยู่โน่นนะ มันหิวนมแหละ ซอมบี้บอกว่า พ่ออย่าตามใจมันมากมาเวลอะ แหมเธอมีอคติกับมาวินหรือเปล่าซอมบี้โถ โถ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 ดูมณีจันทร์ของผมดิ โอ้นางนอนแบบ มณีจันทร์เธออ้วนไปป่ะ เอา ดูทุกคน ดูลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่ <laughs> เอ็มมาร์คทำอะไรเนี่ย แล้วทำไมไป จะหายใจออกกว่าลูกโอ้หายใจออกว่า โอ้ไปอยู่ตรงโน้นดีกว่า พ่อก็หายใจไม่ออกมาร์คบอกว่ามายุ่งอะไรกับผมเนี่ย <laughs> โอ้ โอ้ โอ้มาร์คจะวีนแล้วครับ มาร์ควีนแล้วมาร์ควีนแล้วโอ้โอ้โอ้มาร์ควีนแล้ว โอ้วีนหรือว่าหิวนมเอาไปกินนมอ่ะ ซอมบี้มองบน ดูดิเห็นไหม หนูเท้าหนูก็สะอาดเลยไหม ต่อไปไปทุกครั้งมาต้องได้นั่งรอให้พ่อเช็ดก่อน แต่พ่อก็เดินไปเดินมาพ่อต้องเดินไปเอาสีผ้ามาเช็ดให้หนู ทุกคน ดู แม็กกี้ดิ นอนเนี่ยเขานอนเรียบร้อยมากเลย เนี่ยคู่แฝดคู่เนี่ยเขานอนเรียบร้อยเลยนอนแบบ โทษโทษโทษหนู โอ้หนู น่ารักจริงๆเลย ดูก่อน ทุกคน ผมเพิ่งสังเกต <laughs> ทุกคน ผมเพิ่งสังเกตว่าตัวเนี้ยปากมันเหมือนแม่มาก <laughs> ตอนแรกผมนึกว่ามันไปกินอะไรมันเลอะปากว่ะปากมันเหมือนคุณแม่มันมากเลยอ่ะ <laughs> มันมีแบบจุดด่างๆอ่ะเหมือนเด้เลยอ่ะ เอาเจ้าชายน้อยของพ่อโอ้ยเจ้าชายน้อยของพ่อ นี่ไปไหนเนี่ยเจ้าชายน้อย โอ้ยจะไปไหนเนี่ยฮะจะไปไหน นี่เจ้าชายหัวแก้วหัวแหวนของผมเนี่ย ดูเขาดิเขามีถุงเท้าด้วยนะทุกคน ถุงเท้า มี นี่เห็นไหมดูหางเขาดิทุกคน หางเขา <laughs> เขามีถุงเท้าเขามีปลอกคอเขามี หน้าผากเขามีไอ้นั่นด้วย มีอะไรนะเขาเรียกว่า เหมือนอินเดีย โอ้ตัวหนูหิวนมอ่ะพ่อพาไปกินนมโอ้โอ้โอ้ ซอมบี้ให้หนูน้อยกินนมก่อน เอาให้นมเพราะว่าเข้าทีละ3พออย่าเข้าทีเดียวเยอะแล้วมันร้อนเลย ว่าไหม เข้าไปกินอ่ะทีละ3แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวให้มันนอนก่อน แล้วเดี๋ยวมันกินตรงนั้นเสร็จแล้วค่อยปลุกพวกนี้ไปกินต่อ ไม่งั้นน่ะหนูเหนื่อย <laughs> ซอมบี้อาปากหวอ <laughs> มองล่างมองบนมองบน โอ้โหโถ ดูดิ ดูมณีจันทร์ดิโอ้โอ้ ไอ้มาเวลแหมดูมันไปกินนมดิไม่สนอะไรเลย มณีจันทร์ อะไรเนี่ย โถโถโถดูดิดูเขาเดินดิ น่ารักดูดิตัวนี้มันนอนดิทุกคน น่ารักอะ เฮ้ย innocent มากๆเลยทุกคนนะ ดูแล้วมีความสุขอะทุกคนเนี่ย คือตอนนี้ผมก็มาถ่ายมันยังงานผมยังไม่ได้สักชิ้นเลย พอดีผมส่งงานให้เขาไงดูดิดูเท้ามันเนี่ยอุ้งเท้ามันน่ารักแล้วไง โอ้ อุ้มบุญ <laughs> สองตัวนี้อ้วนมากเลยทุกคนดูดิ ชอบนอนไม่สนใจอะไร ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้จ๋า ซอมบี้พูดอะไรกับ FC หน่อยดิ FC หนูอะ <laughs> หนูตอนเนี้ยหนูกำลัง ทำงานหนักอยู่ หนูขอบคุณ FC นะที่แบบว่า รักหนู ดูเอ็นดูหนูตั้งแต่หนูมาตอนแรกแล้ว FC แบบ ช่วยเหลือหนู ยังไง FC ก็ช่วยรักหนูแล้วก็ช่วย เก็บประจันบานของหนูด้วยนะ เพราะว่าหนูสงสารนะป๊าป๊า ป๊าป๊าน่าจะ ถังแตกแน่เลยถ้าลูกหนูโตเนี่ย <laughs> โอเค นะ โอเคจ้ะซอมบี้